มีทุกอย่าง หอม
ที่
ผักชีลาว ซื้อไก่ให้อากาศบ่
เออ
ไก่ใหม่
มีผักชีลาวบ่
นี่ดินี่ดิ
ชีลาวกับหอม
ไก่ใหม่หนึ่ง
ขายยังสี่บ่ นี่จังได
เป็นกำเลยเนาะ
อ๋อ
เออ
ได้
แล้วก็ต้นหอม
เอาขามันหรือปีกมันคะ
เรื่องอะไรอัน
ขาบ่
ให้ลูกชาย
อันนี้อาจจะกำค่ะ
มีหมู
ต้นหอมนำบ่คะ
อุ้ยมีปลาน้ำ
หอม
ปลาดุก ขนมผิง บักไฟ แอนกินข้าวโพดบ่แอน
โอ้บ่
นี่นี่ไข่นี่ผม เอาไข่นี่ครับ เดี๋ยวอาจกิน มาจากบาทไหมครับ
สิบบาทค่ะ
อ่ะ ดักแด้ ดักแด้เป็นตะกินได้ไหม
อ่ะให้แดงมาเลยไหม ครบไหมคะ สิบยี่สิบ สามสิบสี่สิบ
หอมหอมที่บ่เอาอันนี้
สี่สิบสามสิบเจ็ดสิบห้ามันเปื่อยบ้างอ่ะ
บ่
ค่ะ
ไปใส่แกงอ่อม
นั่นละ
ใส่ต้นหน่อย
อีตูมีไป
เอาบ่คะตู
หาเป็นตูเป็นยังไง
นี่ดิ
ใบมะระ
นี่อันนี้หรือเปล่านี่
มันใบ
ที่เพิ่นบอกให้เอานำ
ปลาแข้งเออปลาแข้ง
มะเขือพวงเหรอคะไอ้เบิ่งเบิ่งนี่มะเขือพวงบ่
แมน นี่บ่
เยอะบ่
เหลือบ่
นี่
เออเหลืออยู่อันหนึ่ง
ออมกลบ เก็บได้แต่มะเขือ
ผักนางสูไหม
กำหนึ่ง
นางสูสิบบาทก็ ของเยอะ
ครบเลยอ่า ครบแล้ว
เก้าสิบห้าบาทค่ะ
พริกแค่นี้เหรอ